ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเตะฟรีคิกยังไงให้เหมือนได้จุดโทษนะ ก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่าเทคนิคนี้จะทำยังไง อันดับแรกให้เราเลื่อนอนาล็อกมาทางซ้ายมือของเรา หลังจากนั้นให้หัวคนที่ 3 แล้วก็เสามันตรงกันนะทุกคนนะ ก็ประมาณในคลิปเลย แล้วก็ให้เรากดเลื่อนหน้าจอบอลอ้อมตัวซ้ายมือแล้วก็ไปเข้าที่เสาแรกนะ ก็จะได้แบบนี้เลย ระยะในการที่จะยิงฟรีคิกตรงนี้ได้ มันต้องอยู่ในทุกคนจะเห็นขอบนี้ไหมขอบครึ่งวงกลมตรงนี้ มันต้องอยู่ประมาณขอบครึ่งวงกลมตรงนี้ ห้ามขึ้นไปสูงกว่านี้นะ มันจะเตะซ้ายไม่ได้นะ ต้องอยู่ประมาณครึ่งวงกลมตรงนี้นะ ก็นี่แหละ ตรงหัวคนที่3ปุ๊บแล้วก็เราก็กดปั่นแบบนี้เลย ปั่นก็คือให้เราเลื่อนตั้งแต่ลูกบอลนะ ให้เราเอานิ้วแตะลูกบอลแล้วก็อ้อมไปที่ขวามือของคนแรกนะ ก็จะได้แบบนี้เลย เข้าสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะ มันต้องอยู่ในครึ่งวงกลมด้านนอกแบบนี้นะ ระยะของมันนะ ออกซ้ายไปกว่านี้ก็น่าจะเป็นเท้าขวาแล้วก็จะยิงยากแล้ว แต่ส่วนฝั่งขวาก็ทำเหมือนกันนะ ก็ระยะนี้เลยแค่เอาเท้าขวายิงแล้วก็ตรงคนที่ 3 เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนอยากรู้อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะมาดูให้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ